ทุกคนวันนี้โกศลมาทำบุญประจำปีวัดนามะตูมครับเพื่อนๆบรรยากาศบริเวณรอบวัดครับ <laughs>
ประกาศนะครับ คุณกระรอกนะครับ รถโตโยต้าคารี่ สอเสือหอหีบสามห้าแปดหกกทมรบกวนย้ายรถด้วยนะครับ ประกาศนะครับ คุณกระรอกนะครับ
วัดโบสถ์สวยครับเพื่อนๆ
รถโตโยต้าคารี่ สอเสือหอหีบสามห้าแปดหกกรุงเทพมหานครรบกวนย้ายรถหน่อยนะครับ
อ่ะมาเคยไปเฮ็ดบุญกับ
ในโบสถ์ข้างบนครับเพื่อนๆ
ทำบุญก่อน แล้วค่อยถ่าย